ตั้งหม้อครับ ไฟเตาแก๊ส เติมน้ำครับ อยู่ที่การว่าเรากะว่าจะใช้น้ำเท่าไหร่ให้เหมาะสมกับปลาที่เราจะใช้นะครับ ตั้งไฟให้น้ำเดือด
มีหมูสับ เป็น
มองเห็นไหมครับ
เป็นค่ะ
ตะไคร้ได้เป็นที่เรียบร้อย ใบมะกรูด ความอร่อยของเราเป็นแบบนี้แหละครับ สดๆกันเลยที่บ้านของเราเอง ตะไคร้ใบมะกรูดเยอะๆเลยครับ การคำนวณอยู่ที่ผู้ใหญ่เขาคำนวณนะครับ ว่าเท่าไหร่ยังไงได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคตามผู้ใหญ่เข้าไปเลย ทำไปเลย อันไหนครับ ครับ ดูว่าน้ำเดือดหรือยัง
ยังไม่เดือด
ยังไม่เดือดครับ น้ำยังไม่เดือดนะครับ ใส่เกลือลงไป ใส่ลงไปในหม้อครับ ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอม เรียกว่าหอมแดงนะครับ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือหอมแดงเราใส่เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำซุปของเรานั้นหวาน หวานหัวหอมนะครับ ปลา แล้วก็ หอม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอยู่ในหม้อแล้วรอหัวหอม หอมแดงที่เราทำการ ปอกเรียบร้อยนะครับ ก็นำมาล้างให้สะอาด และก็นำมาใส่ ในหม้อ ใส่ไปทั้งแบบที่เป็นหัวหอมเลยนะครับ
ดีนะ
รสดีเพิ่มรสชาติ
อ้าวลืมสิ่งสำคัญ
อันนี้อะไรนะ อะไรครับ
รากผักชี
รากผักชีนะครับ ความอร่อยอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ หอมหอมรากผักชีครับ น้ำปลา
หอมเป็นบ้าน
หอมบนบ้านเลยยายบอกนะครับหอมขึ้นบนบ้านเลยรอสักครู่นะครับเดี๋ยวคุณยายทานด้วยกันนะครับ ยายลิรอทานได้เลยผักชี
ผงชูรสนิดนึง
ผงชูรสนิดนึง ไฟดูไฟขนาดไหนกะเอานะครับนี่ ผู้ใหญ่เขาใช้ไฟขนาดนี้นะครับ
ใส่กระดูกปลาไปก่อน
เพื่อนๆก็ดูเอา กระดูกปลา เพื่อความกลมกล่อมของน้ำซุป <laughs> หอมแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้หอมแล้ว กระดูกปลา ใส่กระดูกปลาแล้วก็เครื่องในเข้าไปก่อนนะครับจากนั้นก็ปิดฝาได้เลย
หรอ
ส่วนเนื้อปลายังรออยู่ก่อนนะครับเป็นเพราะว่าถ้าเราใส่ไปตอนนี้นะครับเนื้อปลาก็จะแบบสุกมากๆจะทำให้รสชาตินั้นไม่เป็นที่ ประทับใจเท่าไหร่ครับ
เอาพริกขี้หนูก่อน
รอพี่ขี้หนูก่อนนะครับปลานั้นรอว่าผู้ใหญ่เขาจะใส่ตอนไหนใส่ตอนไหนแบบไหนยังไงบ้างนะครับรอดูนะครับ มีเทคนิคของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เนื้อปลานั้นใส่ตอนไหน เรายังไม่ได้ใส่ตอนนี้สังเกตดูว่าเราใส่กระดูกปลาไปก่อนใช่ไหมครับแล้วก็เครื่องปรุง
อืม
ตอนนี้ก็ต้องตำพริกนะครับเพื่อที่จะใส่ลงไป สังเกตดูว่าเราจะเอาแค่ ให้พริกแตกออกมาบุบๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นละเอียดละเอียดนะครับ เอาบุบๆแบบนี้ โอเค
แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs>
เตาถ่านใบใหม่อยู่ไหนวะ
ฮะ
เตาถ่าน
เตาถ่านเนาะ คนหน่อยนะครับ
เริ่มจะหอมแล้วนะครับ
ชาเจ้มจน เดี๋ยวเราก็จะปรุงนอกสังเวียนอีกหนึ่งที เราต้องใส่พวกนี้เลย ลุงต้มไว้ลุงต้มไว้เดี๋ยวลุงมาปรุงนะ
ตามด้วย
เออ ในห้องนี่แหละ มานี่นะเดี๋ยวเราก็มาปรุงกันทีหลังอีกที
เราจะใส่
ชีละเราก็จะปิดฝาละ
ผักชีและ แล้วเราก็จะมาปรุงกันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะทานกันนะครับ
บีบมะนาวใส่พริกใส่อะไร โอเคเดี๋ยวเนื้อปลาจะเละ ปิดนะ
ครับ นั่นคือเราใส่เครื่องใส่ทุกอย่างไปที่เรียบร้อยเนื้อปลาสุกพอดีเราก็จะปรุงอีกครั้งหนึ่งตอนที่เราทานที่เราตักใส่ถ้วยใช่ไหมครับผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ
โอเคครับพี่สอนให้ดูหน้าตาของต้มยำปลากระพงเป็นแบบนี้ โชว์ให้ดูนะครับนี่ครับ น่าทานมากหอมมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะได้ทานกันนะครับตอนที่ใส่ถ้วยแล้วเราก็จะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผู้ใหญ่ โอเคใช่ไหมครับ
จ้ะ
ขอบคุณครับ ก็อยู่ในชามเป็นที่เรียบร้อยสำหรับต้มยำปลากระพงนะครับตอนนี้เราก็จะปรุง ผู้ใหญ่ใส่มะนาวหรือยังครับ
ใส่เรียบร้อยใส่พริกเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยใส่พริกเรียบร้อยนะครับปรุงกันไปที่เรียบร้อยสำหรับที่เราจะ enjoy กันนะครับไปกันเลย enjoy